ก้มกราบองค์พระพุทธา เมตตา แผ่ลงมาสู่ห้องดวงใจ ดวงจิตพ่อเลิศวิไล นำพาไป สู่ทางแห่งปัญญา วิมุตติธรรม เป็นสิ่งเลอล้ำค่า ธรรมะพระศาสดานำพาสู่พระนิพพาน
สะสมอย่างนี้ให้มันเกิดบ่อยที่สุดเท่าที่จะ บ่อยได้และที่สำคัญเพิ่มพูนคุณภาพ ปัญญามากยิ่งขึ้นจนปัญญาเนี่ยนะเหมือนกับนักสะสมแสงสว่างหรือนักสะสมฟืนไฟเนี่ยนะคือบางทีเนี่ย โยมอาจจะนึกไม่ออกเข้ามานึกออกสมัยก่อนเวลาที่เราไปอยู่ตาม บางแห่งเนี่ยนะมันหาเชื้อเพลิงยากมากเราก็ไปเก็บพวกชิ้นไม้เล็กๆน้อยๆมาค่อยๆรวมกันถ้าใส่ไป1ชิ้นมันก็สว่างเท่านี้ถ้าหามาเพิ่มทีละชิ้น2ชิ้น3ชิ้น10ชิ้น100ชิ้น1,000ชิ้นมันก็โกงโตสุมๆก็เป็นไฟที่สว่างฉันใดก็ต้องหาอาหารแห่งแสงสว่างคือปัญญาให้เกิดในใจของเราเนี่ยเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นปัญญาเนี่ยสว่างขึ้นเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นนั่นแหละเรียกว่าภาวนา ภาวนาไม่ได้แปลว่าทำซ้ำๆซากๆซ้ำๆซากๆมาจากคำว่าอาเสวิตา อาเสวิตานี่แปลว่าทำซ้ำๆซากๆอาเสวิตายะภาวิตายะพหุลีกตายะไอ้พหุลีกตายะนี่ก็แปลว่าทำซ้ำๆซากๆแต่ว่าภาวิตาเนี่ยแปลว่าวุฒิงแปลว่าโตขึ้น ทำให้มันโตขึ้นเพิ่มคุณภาพเช่นไฟเนี่ยทำให้ ไม่ใช่ไฟหรี่นะแต่ว่าไฟให้ไม่ใช่เอาหรี่ลงอ่ะนะแต่มันขยายขึ้นขยายขึ้นเพิ่มปริมาณความสว่างขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้เรียกว่าภาวนา ตอนแรกบอกอาเสวิตาเสพคือทำยังไงให้มันเกิดในจิตสองทำให้มันโตขึ้นแล้วสามทำให้มันบ่อยๆขึ้นทำปัญญาอย่างนี้ให้เกิดขึ้นให้โตขึ้นและให้บ่อยขึ้นทำจนชำนิชำนาญรับอารมณ์อะไรปัญญาก็ เรียกว่าใช้งานปัญญาอย่างเต็มที่ปัญญาหรือความรู้เป็นสิ่งที่แปลกว่ายิ่งเข้าใจยิ่งใช้ยิ่งรู้ยิ่งเข้าใจยิ่งใช้ยิ่ง เติบโตไอ้ตัวนั้นแหละคือหนึ่งในข้อปฏิบัติที่จะทำให้ถึงความพ้นทุกข์เนี่ยนะข้อปฏิบัติที่จะทำให้ตรัสรู้อริยสัจที่นำออกจากทุกข์ อันพระพุทธเจ้าเนี่ยนะถ้าเราดูในพระไตรปิฎกเนี่ยมากพระองค์เที่ยวพร่ำสอนเพื่อจะบอกว่าปัญญาเป็นอย่างนี้นะเจริญให้มันมากๆอย่างนี้นะถ้าเจริญมากๆอย่างนี้แล้วจะพ้นจากทุกข์อย่างนี้นะแล้วก็ไม่ใช่พูดปัญญาอย่างเดียวนะพูดมรรคแปดนั่นแหละแต่นี่เรายกตัวอย่างสัมมาทิฏฐิแต่พระองค์ไม่ได้พูดแต่สัมมาทิฏฐิอย่างเดียวพระองค์พูดองค์มรรคอย่างอื่นๆประกอบอีกมากมายเพื่อให้รู้ให้เห็นอริยสัจทั้งหลายเพราะปัญญาที่เกิดขึ้นทวนอีกครั้งว่ามรรคนั้นมีความหมายว่าเห็น อริยสัจนะทัศนโถทัศนะแปลว่าเห็นความหมายของมรรคสัมมาทิฏฐิเป็นเรื่องของเห็นเห็นอะไร เห็นอริยสัจเนี่ยนะ เมื่อเห็นอริยสัจครั้งแรกเรียกว่าเป็นพระโสดาบัน ทีนี้เมื่อเห็นแล้วมรรคเนี่ยแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มเห็นกับกลุ่มภาวนา เมื่อเห็นอริยสัจครั้งแรกแล้วภาวนาขึ้นเป็นสกทาคามิมรรคภาวนาขึ้นให้เป็นอนาคามิมรรคภาวนาขึ้นให้เป็นอรหัตตมรรคมรรคจึงแบ่งเป็นสองกลุ่มมรรคที่มีความหมายว่า ทัศนะเนี่ยนะทัศนะสัมปันโนพระโสดาปัตติมรรคเนี่ยเห็น ส่วนที่เหลือเป็นภาวนานะก็ทั้งเห็นด้วยแล้วก็ภาวนาด้วยเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ พยายามเจริญกุศลและทำบุญว่างั้นเถอะบุญไหนๆที่ทำไปเนี่ยก็ให้มันเป็นไปเพื่อรู้เห็นอริยสัจมันแม้กระทั่งว่ากิจกรรมไปให้ทานทานที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ก็ตาม ก็ให้ตั้งความปรารถนาเพื่อให้เห็นอริยสัจเถอะแต่ถ้าไม่นี้จริงๆเลยนะบอกอริยสัจโอ้ยคิดแล้วปวดหัว เมื่อวานก่อน เจอชาวต่างประเทศเข้ามาก็คุยกัน พูดภาษาเขายากแต่ฟังเขาออกแต่เราพูดไม่ได้ ก็เลยให้ล่ามพูดไม่รู้จะพูดให้ง่ายไงบอกว่าคุณจะไปไหว้พระธาตุ เขาจะไปไหว้พระธาตุที่ศรีลังกาหอบ นะพาหมู่คณะไป50 คนนะ อันนี้แล้วการไปไหว้ พระบาทของพระพุทธเจ้าแล้วก็ตั้งความปรารถนาให้ตรัสรู้อริยสัจตามพระพุทธเจ้านะหรือมาบอกเอาไงนะพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรก็ขอให้ได้ตรัสรู้ตามเธอเนี่ยนะ บอกเขาจะไปเมืองแคนดี้ด้วย บอกเนี่ยพระธาตุของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ในอรรถกถามหาปรินิพพานท่านกล่าวไว้ว่า เป็นซี่ฟันที่เวลาพระพุทธเจ้าประกาศอริยสัจต้องผ่านซี่ฟันอันนั้นผ่านพระเขี้ยวแก้วเพราะฉะนั้นพระธรรมเหล่าใดที่พระพุทธเจ้า สอนเปล่งวาจาออกมาทางพระโอษฐ์เปล่งถ้อยคำออกมาทางพระโอษฐ์ขอให้เรามีส่วนรู้เห็นเข้าถึงธรรมะที่พระองค์ประกาศแล้วด้วย พระองค์มีเจตนารมณ์เหล่าใดแล้วประกาศธรรมออกมาขอให้เรามี ปัญญาที่เห็นธรรมนั้นด้วยขอให้ตรัสรู้ธรรมเหล่านั้นด้วย นะให้พยายามตั้งไว้อย่างนี้เถอะถ้าไม่ตั้งไว้อย่างนี้นะโยมเอ้ยความรู้ในโลกเนี่ยมันมากจริงๆเลยมันมีสองอย่างรู้แล้วพ้นทุกข์กับรู้แล้วดับทุกข์แต่โดยมากรู้ตามพระพุทธเจ้าอย่างเดียวเท่านั้นแหละที่พ้นทุกข์ถ้ารู้ตามอย่างอื่นนะมีแต่สร้างทุกข์เรานี่เราว่าเก่งมากเลยนะหลายคนที่เห็นว่าเก่งๆจริงๆอ่ะนะแต่ความรู้ที่เขาเก่งเขากล้าสามารถเชื่อไหมจบลงด้วย ความทุกข์เนี่ยนะเคยเห็นคนเก่งคนไหนบางที่ไม่ทุกข์โยมว่ามีไหม หายากมากเว้นแต่เห็นอริยสัจนั่นแหละจึงจะพ้นทุกข์ทีนี้เห็นอริยสัจกับจำอริยสัจก็ไม่เหมือนกัน เห็นอริยสัจนี่แปลว่ามีปัญญาเห็นเนี่ยอย่างเห็นคนในห้องนี่เห็นสัจจะเลยไหม เห็นความจริงเลยไหมถ้าเห็นความจริงคืออริยสัจได้ก็พ้นจากทุกข์ได้ถ้าไม่เห็นความจริงคืออริยสัจได้เนี่ยโอ้ยร้องไห้ ร้องไห้อีกนานเหมือนกันนะเรื่องเนาะ เห็นแดดก็บอกแม้ต้องเอาผิวหนังไปสัมผัสกับแดดอีกนานเนี่ยนะ เห็นดินก็โอ้ยต้องนอนอีกนาน แล้วก็ สำคัญที่สุดเนี่ยนะว่าทำยังไงเนาะจะศึกษาพระธรรมคำสอนให้รู้เห็นตามที่พระพุทธเจ้าสอนเราพยายามอย่าหลอกเข้าใจผิดตัวเองนะพยายามอย่าเข้าใจตัวเองผิดๆว่าเราเนี่ยเข้าใจแล้วเรานี่รู้แล้วถ้าใครแบบแหมบางคนนี่เขามีคำพูดประเภทนี้บ่อยเหมือนกันรู้แล้วเข้าใจแล้วรู้อะไร รู้ว่านี้ทุกข์มันทุกข์ยังไงยังไงนะคือพยายามสอบสวนเหมือนกันในสมัยก่อน สมัยพุทธกาลเนี่ยพระองค์ให้สอบสวนตัวเองให้บ่อยๆเลยนะว่าที่เราเจริญเนี่ยเราเจริญอะไรได้บ้างแล้วเจริญแล้วมันเติบโตขึ้นไหมเพียงพอไหมพ้นทุกข์บ้างไหมที่เราเจริญและเจริญไปถึงไหนเป็นอย่างไรเนี่ยถามตัวเองบ่อยๆว่าที่เรารู้เราเข้าใจนี้เราเข้าใจว่าอย่างไรแล้วก็เก็บความเข้าใจแล้วก็ไปอ่านพระไตรปิฎกอีกทีนึง เอ๊ะเราเข้าใจตามนี้หรือเปล่า ถ้าเราเข้าใจไม่ตามเปลี่ยนความเข้าใจเราเถอะอย่าไปเปลี่ยนคำสอน เปลี่ยนความเข้าใจพยายามน้อมไปเพื่อจะเห็นคำสอนอย่าไปแก้คำสอนมาหาความเข้าใจของเราให้แก้ความเข้าใจของเราปรับตัวเข้าไปหาคำสอน ถ้าเราแก้คำสอนมาหาเราเราคือศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ เราคือคนไม่ปกติ นะไม่ปกติมีอยู่สองอย่างนะแต่โดยมากไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะถ้าเราแก้คำสอนมาหาใจเรา เชื่อคำสอนเนี่ยนะถ้าวิเคราะห์ตรวจสอบแล้วไม่แปลผิดไม่พลาดไม่มีอะไรนะคำสอนถูกอย่างเดียวเราเนี่ยเข้าใจผิด แต่ถ้า นี่ก็มีคนถามว่าถ้าต้องแก้คำสอนนี่ใครศาสดาของใครกันแน่ เนี่ยนะ เรานับถือพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธเจ้านับถือเรามันพระพุทธเจ้าต้องแก้ไขพระโอษฐ์ให้มาเป็นไปตาม เราเข้าใจหรือเราแก้ความเข้าใจของเราไปหา คำสอนอันนี้ต้องพยายาม น้อมให้ดีๆเลยนี่คือสรณะละสรณังคัจฉามินะพุทธังสรณังคัจฉามิมันอยู่ตรงนี้ว่าเราจะรู้ตามคำสอนหรือให้พระพุทธเจ้ามาสอนเอาใจเราเนี่ยนะมันแบ่งอยู่ตรงนี้ ถ้าเราสอนเพื่อจะเราเรียนเพื่อจะรู้คำสอนให้เจริญยิ่งเจริญขึ้นเราเชื่อว่ามีพระพุทธเจ้าเป็น สรณะแต่ถ้าหากว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยมันต้องมาตามใจเราสิ ถ้าอย่างนี้ห่างมานานแล้วนะเราไม่มีสรณะอะไรเลยดีไม่ดีกำลังจะทำลายของพระพุทธเจ้าด้วยซ้ำไป กำลังจะทำลายคำสอนที่บริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นจะต้องน้อมเราไปหาพระพุทธเจ้า มันเราไปคิดยังไงก็ทั้งเถอะเรานี่จบลงที่ความทุกข์แต่ของพระพุทธเจ้าจบลงที่ความพ้นทุกข์น้อมใจของเราไปหาพระองค์หาสิ่งที่พระองค์พยายามจะบอกแล้วก็สาวกของพระองค์นั้นท่านตรัสรู้อะไรกันจับตรงนี้เอาไว้ให้ดีคนที่ศึกษาพระไตรปิฎกโดยที่ไม่เบื่อหน่ายในการศึกษาพระไตรปิฎกเนี่ยคือเขาศึกษาเพื่อให้รู้คุณของพระรัตนตรัยศึกษาเพื่อให้เจริญปัญญาที่มีต่อ พระรัตนตรัย ถ้า คำพระสูตรสูตรหนึ่งที่พระพุทธเจ้าถามพระสารีบุตรว่าดูก่อนสารีบุตรเธอเชื่อหรือไม่ว่าอินทรีย์ห้าที่บุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วเนี่ยเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อ พระนิพพานเชื่อไหม ศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ยนะสัทธินทรีย์ที่ในโสตาปฏิยังฆธรรมสี่วิริยินทรีย์ที่ในสัมมัปปธานสี่สตินทรีย์ที่ในสติปัฏฐานสี่สมาธินทรีย์ที่ในปัญญินฌานสี่แล้วก็ปัญญินทรีย์ที่รู้อริยสัจสี่เนี่ยนะเธอเชื่อไหมว่าอินทรีย์ทั้งห้าประการเนี่ยที่บุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วทำให้บริบูรณ์เต็มเปี่ยมแล้วหรือที่กำลังเจริญถ้าเจริญถูกต้องเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้และเพื่อพระนิพพานเธอเชื่อไหมพระสารีบุตรบอกว่าไม่เชื่อพระเจ้าข้า นี้มีคำถามว่าทำไมพระสารีบุตรจึงไม่เชื่อ มีคำถามนะว่าทำไมพระสารีบุตรจึงไม่เชื่อ บอกว่าพระสารีบุตรท่านเห็นว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ท่านยอมรับแล้วก็ท่านทำอย่างนั้นจริงๆแล้วเขาบอกว่าไอ้คนที่ทำได้กับคนที่ฟังแล้วเชื่อไหนประณีตกับกัน ก็บอกว่าคนที่ฟังแล้วเข้าใจทำได้ตามนั้นอย่างถูกต้องอันนี้ไม่ต้องเชื่อเพราะทำได้จริงๆส่วนบุคคลที่เหลือจำต้องเชื่อทีนี้ของเราเนี่ยนะ ของเราเนี่ยที่ยังเจริญอินทรีย์ห้าไม่บริบูรณ์ สัทธินทรีย์เนี่ยบริบูรณ์ที่โสดาปัตติมรรค สมาธินทรีย์นี่บริบูรณ์ที่อนาคามิมรรคปัญญินทรีย์ที่บริบูรณ์จริงๆที่อรหัตตมรรคเนี่ยนะทีนี้ ถ้าเรามีความเชื่อมีความเลื่อมใสว่าศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญาที่บุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วทำอย่างถูกต้องเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อพระนิพพานเราจะไปหาแหล่งเพื่อให้ศรัทธาเจริญเนี่ยเราหาได้จากที่ไหน เรารู้แล้วว่าศรัทธาเนี่ยนะถ้าเจริญมากให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์เนี่ยบรรลุมรรคผลได้แน่นอนแล้วเราจะไปหาแหล่งก่อให้เกิดศรัทธามากที่สุดได้ที่ไหน หลายท่านก็บอกไหว้พระเจดีย์สิ เขาบอกเชื่อว่าไหว้พระเจดีย์เนี่ยทำให้เกิดศรัทธาระดับหนึ่งแต่ถ้าคุณเป็นพนักงานดูแลเจดีย์เมื่อไหร่แล้วคุณแทบไม่เหลือศรัทธาเลย นั่นนะ ถ้าเป็นพนักงานดูแลเจดีย์เมื่อไหร่แล้วจะรู้ว่าแทบไม่ค่อยเหลือเลยเพราะอะไรเพราะเรื่องยุ่งกับเรื่องการบูรณะซ่อมแซมเนี่ยนะโดยมากก็เชื่อไปดูคนอยู่เฝ้าข้างๆเจดีย์โดยมากไม่ค่อยมีศรัทธาในพระเจดีย์ที่เป็นอย่างนั้นอ่ะเพราะอะไร อันนี้พันแหล่งที่จะทำให้เราเกิดศรัทธาที่สุดเนี่ยเราจะต้องทำยังไง นั้นถ้าเทียบไปแล้วเนี่ยเขามาว่าพระไตรปิฎกเนี่ยนะ เป็นแหล่งที่ก่อให้เกิดศรัทธามากที่สุด ถ้าเราอยากจะเจริญศรัทธาเนี่ยนะ ถ้าถือว่าศรัทธานำออกจากทุกข์เนี่ยคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละที่สอนให้เราเกิดศรัทธามากที่สุด ทีนี้ถ้าเราจะขยันจะหมั่นจะเพียรเนี่ยนะเราแหล่งที่จะทำให้เกิดความเพียรมากที่สุดแหล่งอันนั้นน่ะหาได้จากที่ไหน ก็ที่ในพระไตรปิฎกแต่เขามีนะสัตทินรีเนี่ยนะเป็นต้นเนี่ยอินทรีย์ห้าจริงๆเนี่ยจะเจริญโดยอาการ15จริงๆแล้วเจริญโดยอาการ15แต่นี่เราพูดถึงในด้านนามธรรมก่อน ว่าไปหา บ่อหรือแหล่งที่กำเนิดศรัทธาให้แหล่งพลังงานของศรัทธาที่ให้มากที่สุดเท่าพระไตรปิฎกก็ไม่มีแหล่งที่จะทำให้เกิดความภาคเพียรพยายามปฏิบัติตามเท่าในพระไตรปิฎกก็ไม่มีแหล่งที่จะทำให้เกิดสติระลึกได้ไม่เบลอไม่เลอะเลือนเท่ากับพระไตรปิฎกก็ไม่มีแหล่งที่จะทำให้ใจไม่ฟุ้งซ่านเท่ากับ พระไตรปิฎกก็ไม่มีแหล่งที่จะทำให้เกิดปัญญาเช่นกับในพระไตรปิฎกก็ไม่มี พระไตรปิฎกถ้าพูดถึงตำรับตำราในยุคนี้ นะหลักการในยุคนี้พระไตรปิฎกเป็นแหล่งที่ทำให้เจริญอินทรีย์ห้าได้ดีที่สุดอันนี้ในที่หนึ่งห้าข้อเลยนะทีนี้ข้อกลุ่มหนึ่งก็คือถ้าเราอยากมีศรัทธาเราต้องไปหาคบคนที่เขามีศรัทธา แล้วเขาคนเนี้ยมีศรัทธาเยอะเขาศรัทธาอะไรกันแน่บางทีต้องไปแยกตรงนั้นอีกทีหนึ่งเนี่ยนะเขาศรัทธาอะไรกันแน่ เนี่ยนะตกลงเขาเอาไงกันแน่เหมือนกันเถอะพันจริงๆแล้วถ้าเป็นสมัยที่พระอริยเจ้าเยอะๆนะ หลีกเลี่ยงคนไม่มีศรัทธาแล้วคบคนมีศรัทธาแล้วศรัทธาจะเจริญ ถ้าเราจะเจริญความเพียรหลีกเลี่ยงคนเกียจคร้านคบคนมีความเพียรแล้วความเพียรจะเจริญ ถ้าจะเจริญสติเนี่ยนะหลีกเลี่ยงคนหลงลืมสติแล้วก็คบหาสมาคมเข้าใกล้กับคนที่มี สติ ถ้าเราอยากจะเจริญสมาธิหลีกเลี่ยงคนฟุ้งซ่านแล้วก็ไปหาคบกับคนที่มี สมาธิถ้าเราปรารถนาจะเจริญปัญญาเราก็ต้องหลีกเลี่ยงคนที่ไร้ปัญญาและคบหาสมาคมกับบุคคลผู้มีปัญญาตอนนี้เนี่ยนะถามว่าในโลกเนี่ยพร้อมทั้งเทวโลกใครมีศรัทธาเข้ากับพระพุทธเจ้ามีไหม ไม่มีใครอยากจะเจริญศรัทธานะศึกษาเรื่องของพระพุทธเจ้าให้มากและแต่ที่สำคัญนะต้องอาศัยตำรับตำราวิชาการที่ถูกต้อง นะอย่าไปศึกษาข้อมูลประยุกต์ เพราะข้อมูลประยุกต์เนี่ยคนเขาบอกว่าตำราเนี่ยมีอยู่สองกลุ่ม เขียนตามที่เป็น กับเขียนตามที่ตัวเองอยากให้เป็น คือถ้าว่าการศึกษาพระพุทธประวัติหรือประวัติความเป็นไปของพระพุทธเจ้าพุทธคุณทั้งหลายเนี่ยเป็นตามที่พระพุทธเจ้าเป็นหรือว่าพระพุทธเจ้าเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็นแล้วก็มาแต่งสีสันในโลกรูปแบบของเราเองเนี่ยนะทำสีสมัยทำอะไรสมัยเนี่ยนะกลายเป็นคนละเรื่องไปเลยก็ไม่เป็นอย่างที่พระองค์เป็นมันเราต้องศึกษาพุทธประวัติตามที่เป็นจริงของพระองค์ไม่ใช่พระพุทธเจ้าในความเห็นของบางคน อย่างตอนนี้เนี่ยนะเขามีภาพยนตร์ออกมาเรื่องหนึ่ง พระพุทธเจ้าในความเห็นของกลุ่มนั้น พระพุทธเจ้าในความเห็นของกลุ่มนั้นคืออะไร ไล่ตั้งแต่ทีปังกรมาเรื่อยพลาดตั้งแต่ทีปังกรจวบจนตรัสรู้ผิดหมดเลยตกลงพระพุทธเจ้าอยากเป็นอะไรเป็นพระโสดาบันว่างั้น นะคนละเรื่อง คนละเรื่องไป คนละเรื่องกันเลยนะมีอยู่เรื่องเดียวที่มันดูเหมือนกับดูดีนะก็คือเรื่องเทวทูต เห็นเทวทูตเห็นคนแก่เห็นคนป่วยเห็นคนตายตรงนั้นแหละดูดีหน่อยที่เหลือนี่มันคนละเรื่องกับในคำสอนพันแหมอยากมีศรัทธามากก็ไปดูพวกไอ้ภาพยนตร์กลุ่มนั้นแล้วก็หมดศรัทธาแน่ เนี่ยนะหมดศรัทธาในพระพุทธเจ้าแน่ เพราะพระองค์ก็ไม่ต่างอะไรจากคนทั่วไปอะไรเลยเนี่ยนะการสร้างบารมีของพระองค์ก็เป็นยังไงกลายเป็นว่าพระพุทธเจ้าใครเจ้าชายขี้เมาคนหนึ่ง นะ เจ้าชายขี้เมาคนหนึ่งย่ำเป๋นั่นแหละมันก็เลยคนละเรื่องกันเลยเนี่ยนะเพราะ ข้อมูลเกี่ยวกับพุทธคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ย พันไม่รู้ล่ะถ้าเราเข้าถูกข้อมูลที่ถูกต้องเราจะมีศรัทธามั่นคงในพระพุทธเจ้าตลอดไป ถ้าเรามีข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าในที่สุดเราจะเริ่มดูหมิ่นพระพุทธเจ้า ถ้าเราดูหมิ่นพระพุทธเจ้าเราจะได้รับมรดกคือโลกุตระของพระพุทธเจ้าไหม บอกไม่ใช่ฐานะเป็นไปไม่ได้ นะเพราะเราต้องพยายามตรงเนี้ยข้อมูลแล้วข้อมูลเป็นที่ตั้งแห่งความภาคเพียรข้อมูลเป็นที่ตั้งแห่งสติสมาธิและปัญญาเหมือนกันบุคคลที่จะทำให้เราเกิดศรัทธาวิริยะสติสมาธิและปัญญาก็เหมือนกันทบทวนพยายามทบทวนสอบสวนเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อพระนิพพานไหมเพื่อถูกต้องไหมอะไรไหมมัน ในใจของเราที่ไปรับรู้วันหนึ่งไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่เรื่องเนี่ยนะกี่เรื่องต่อกี่เรื่องต่อวันวันหนึ่งใจเราไหนเนาะจะช่วยให้เราพ้นทุกข้อปฏิบัติเราไหนเนาะที่จะช่วยให้เราพ้นทุกยาเราว่าหลายท่านบอกแหมเขามีความมั่นใจจริงๆคุณมั่นใจจริงตามคำสอนหรือว่าคิดว่าตัวเองมั่นใจเอาอะไรมาเป็นหลักประกันว่า มั่นใจเนี่ยนะ
ก้มกราบองค์พระพุทธา เมตตา แผ่ลงมาสู่ห้องดวงใจ ดวงจิตพ่อเลิศวิไล นำพาไป สู่ทางแห่งปัญญา วิมุตติธรรม เป็นสิ่งเลอล้ำค่า ธรรมะพระศาสดานำพา สู่พระนิพพาน